ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่เคยลืมอะไรหรอกสมองมัน memory ทุกอย่างไว้หมดแหละ
อืม
ไอ้คำว่าลืมมันเป็นแค่เราแบบนึกไม่ออก
อืม
แต่จริงๆมันมันถูกฝังอยู่ไปถูกฝังอยู่กับตัวเราอยู่แล้วหลายๆความรู้สึกที่บางทีเราผ่านไปแล้วเหมือนเราใช้ชีวิตผ่านไปแล้วกลับมาดูบางทีมันก็เละเหมือนกันนะการที่เราบอกประโยครักเนอะจริงๆมันบอกให้ตัวเองได้ยินมากกว่าเหมือนเราได้เอาออกไปแล้วจริงๆแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันโดนตีกลับมามันเป็นความรู้สึกแบบอยู่อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมันคือเราปรุงแต่งเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราไปหลงรักสิกาหลงรักน้องเดีย
อืม
มันไม่ได้เกิดจากการที่เดียเขาทำอะไรแต่เราเองอะที่แบบปรุงแต่งความรู้สึกขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้จังหวะการพูดเขาเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้เราคิดไปเอง
ไม่หมายใช่ไหมมีมที่เขาบอกว่าตอนที่ปั๊บโปเตโต้ดังแอลลี่ยังไม่เกิดเลยใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับ กดเลยครับ กดสิครับ กดยังครับ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ please กดนะครับ เมื่อก่อนหัววู้ดดี้เป็นแบบนี้จนหมดความมั่นใจครับ แต่วิตามินบำรุงผมบีไวต้าที่มีส่วนผสมช่วยลดผมร่วงอย่าง zinc ไบโอติน astaxanthin horsetail กินง่ายแค่วันละเม็ด และนี่คือผลลัพธ์ของวู้ดดี้สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอด บี ไวต้าก ล่าวนมัสการพระปั๊บ
สวัสดีครับ
แสดงว่าถ่ายมากี่ปีแล้วเนี่ย เรื่องเนี้ย
โอ้ยโหเข้าเรื่องเลยพี่ปีเกือบสองปีครับปีปีครึ่งประมาณ
หรอ เพราะว่าผมแบบพี่นึกว่าแบบมันน่าจะปิดกล้องประมาณเมื่อครึ่งปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่พอพี่เช็คไปดูไทม์ไลน์
ปี นานมากเลยครับ
นานมากตอนตอนนั้นคือโกน skinhead ถูกป่ะ
สองพัน โกนหัวนะครับสองพันยี่สิบสอง
เออ มันมีหลายเรื่องที่อยากจะชื่นชมนะ พูดก็ไม่หมดเพราะว่าคิดว่าพี่น้องชาวไทยก็คงได้ชื่นชมผ่านทางโซเชียลมีเดียกันไปเยอะมากนะ
โอ้ ขอบคุณครับ
พระดลเท่ากับพระปั๊บ แล้วก็มีมีมเยอะแยะมากมาย
ครับ
ที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ในในเฟซมันมัน
อืมอืม
มันเยอะจริงๆแล้วพอพี่อ่านพอพี่เริ่มไปดูพี่ก็เออ
ครับ
คงเป็นเพราะว่าคนไม่คิดว่าปั๊บจะมารับบทนี้ และพี่ก็มองว่ามันเป็นเรื่องดีโดยซ้ำ
ครับ ครับ
คือไม่ได้มองว่ามันเป็นการสวมบทที่ดี แต่พี่พี่กลับว่าเป็นเป็นคนคนหนึ่งที่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองอะไรใหม่ เพราะว่าถ้าได้รู้จักคุณมาเนี่ย
อืม โอเคเข้าใจเลยครับ
การที่เป็นปั๊บโปเตโต้เนี่ยมันอยู่ในอยู่ในร่างนี้ในตัวตนเนี่ยมาสักพักหนึ่งละ
ครับ
เนาะแล้วพี่ก็ยังจำได้เราเคยคุยกันว่า แล้วมันจะอะไรต่อดีที่มันจะท้าทายต่อชีวิต
อืม
ระหว่างนี้ก็เดินทางในเพื่อจะศึกษาแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็มีความสุขกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต
อ่า
แต่พอพี่เห็นคุณรับบทเนี่ยพี่รู้ไหมพี่รู้สึกว่า สำหรับพี่อ่ะพี่มีความสุขมาก ความสุขของพี่ที่ได้นั่งเห็นคุณเล่นหนังคือ
ครับ
พี่มี joy เต็มไปหมด joy เพราะว่าพี่เห็นอะไร
อืม
เพราะพี่เห็นโอกาสที่คุณจะได้ทำอะไรแบบนี้อีกเยอะมาก ในหลากหลายแพลตฟอร์ม
อ๋อ ขอบคุณครับ
ในหลากหลายรูปแบบพี่หมายถึงว่าศาสตร์ของการแสดงเลยล่ะเออแล้วพี่พี่กลับมองว่าบทที่คุณจะต้องรับต่อจากนี้ไป
อืม
มันก็มันก็จะหลากหลายมากขึ้นนะ พี่ก็อยากพี่ก็อยากให้ปั๊บเดินไปในทางนี้อีก
อืม
เพราะว่าพี่ว่ามันมันเป็นทั้ง
อ๋อ
singer แล้วก็ actor ได้แล้วแล้วคุณคุณเกิดมาเป็นนักคุณอาจจะเกิดมาเป็นนักแสดงแล้วคุณเพิ่งรู้ตัว
โอ้ขอบคุณครับ
จริงๆพี่ภูมิใจมากในในในการแสดงคุณแล้วมันนิ่งมันสงบ
โอ้ขอบคุณครับ ผม ผมสนุกมากเลยครับ
แล้วมันก็เข้าถึงความเป็นพระอย่างมาก
ผมสนุกมากครับ
พี่พี่ถามว่าตอนที่ได้ได้เข้าฉากกับเพื่อนๆน้องๆที่เป็นรุ่นใหม่แต่เก่งมากกันแต่ละคนเนี่ยมันการส่งรับมันเป็นเรื่องสำคัญมากถูกไหม
ครับ ครับ
ในการเล่นหนังอะเพราะว่าคุณก็ไม่เคยเล่นแบบนี้ พลังงานที่ส่งให้กันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองเล่าซิว่ามันเป็นยังไงไม่ว่าจะเล่นกับแอลลี่หรือกับพี่กับกับใครก็ตามที
คือมันเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับด้วยความที่พระดลเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาอยู่กับตัวเองมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
เพราะเขาบวชตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับบวชจนเป็นพระวัดป่าอะไรเงี้ยเขาก็คงเอ่ออยู่ในศีลในธรรมในข้อข้อวัดปฏิบัติในแบบสไตล์ของเขาแหละผมว่าเขาไม่ได้การที่เป็นพระเนี่ยไม่รู้จากสิ่งที่พยายามจะศึกษามาเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะมามาทำผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องไม่รู้สึกกับอะไรเยอะเกินไป
ครับ ครับ อืม
แม้กระทั่งกับตัวเองรู้สึกก็ต้องตัดทิ้งใช่ไหมครับเพราะว่าเหมือนรู้สึกสมมติเห็นสีกาแล้วรู้สึกก็ต้องรีบตัดมันทิ้งไม่ให้อารมณ์มันไปเกิดเป็นความคิดแล้วมันไปก่อไปเป็นอะไรที่มันแบบเลยเถิดอะไรเงี้ยผมว่าเริ่มมันเริ่มจากตรงนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเขาอยู่กับบทอยู่กับตัวนักแสดงคนอื่นอะไรเงี้ยเหมือนเราแค่รับรู้ความรู้สึกจากเขาได้เนืองๆแต่ว่ามันไม่ได้โต้กลับไปขนาดนั้น
อืม อืม ครับ ครับ อืม
คือมันเหมือนเราแค่แอบสอบมาแล้วเราก็กรองแล้วก็อยู่กับตัวเองมากกว่าแต่เรารู้สึกถึงคนอื่นตลอดเวลาที่เขาแบบเวลาส่งหาเราแต่ด้วยความที่แบบ
อืม
character เป็นเป็นพระมันก็อาจจะแบบไม่ได้แบบหึคุยอะไรกันหึคุยอะไรกันคือเรารู้สึกว่าเราได้ยินแต่ว่ามันใช้เป็นความรู้สึกเอา
อืม อืม
มันก็เลยจะออกไปทางทางตาซะส่วนใหญ่ตามากไปก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็ต้องขามทุกอย่างใน
อืม อืม
ในร่างกายของเราอะไรเงี้ยถ้าในเรื่องของการแบบรับส่งนะครับแค่จะมีแค่จังหวะช่วงท้ายๆหน่อยที่รับความรู้สึกจากเขาได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันคือเราปรุงแต่งไปเอง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราไปหลงรักสีกาหลงรักน้องเดีย
อืม
มันไม่ได้เกิดจากการที่เดียเขาทำอะไรแต่เราเองอะที่แบบปรุงแต่งความรู้สึกขึ้นมาว่าแบบ
อืม
เฮ้ยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้จังหวะการพูดเขาเป็นแบบนี้มันก็เลยทำให้เราแบบคิดไปเองทุกอย่างมันอยู่ในตัวเองหมดเลย
อืม อืม
เหมือนการที่เราบอกบอกประโยคนั้นออกไปประโยครักเนี่ยจริงๆมันบอกให้ตัวเองได้ยินมากกว่า
ครับ
เหมือนเราได้เอาออกไปแล้วจริงๆแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันโดนตีกลับมามันเป็นความรู้สึกแบบหยิ่ยอ่ะมันแบบ
อืม อืม
ทำอะไรแต่คืออันนี้คือสิ่งที่เขาส่งมาหาผมนะแต่เราแต่เราอะรู้สึกได้ว่าแบบโอ้ถ้าถ้าในภาษามนุษย์ก็เฮียอะไรไงนี่กู
เออ
<laughs> คือแบบ ทำสิ่งนี้ไปทำไมอะไรเงี้ยคือผมว่ามันก็ถ้าในความรู้สึกผมก็ประมาณนั้นแหละครับ
เออ พี่ติดค้างนิดนึงเพราะว่าในซีรีส์มัน
ครับ
jump cut
ครับ
ตอนที่คุณจะบอกว่าคิดว่าอาจจะไม่แน่ใจว่าจะไปแล้วตัดภาพใหม่ทีคุณก็อยู่ในรถแล้วก็ไปที่วัดใหม่ละพี่ก็อยากจะรู้ว่าตรรกะของพระดลในวันนั้นทำไมถึงตัดสินใจไป
อ่า คือการที่เขากลับมาวัดวัดบ้านเนอะตอนแรกอ่ะก่อนที่เขาจะกลับมาเขายังเป็นพระวัดป่าอยู่
อืม
การที่เขากลับมาที่วัดบ้านแล้วอะแล้วเขาขอเปลี่ยนนิกายด้วยผมขอยติเปลี่ยนนิกายเป็น
อืม
เป็นพระวัดบ้านสีสบงสีจีวรเขาเปลี่ยนแล้ว
อืม
แสดงว่าใจตอนนั้นเนี่ยผมว่าเขาอาจจะไม่ได้รู้ลงไปในไม่ใช่อาจจะหรอกเขาไม่รู้ลงไปในดีเทลว่าเขารู้สึกอะไรแต่เขารู้สึกสนใจและอยากจะ explore
อืม
กับไอเด็กกลุ่มนี้อยู่แล้ว
อืมอืม
แล้วเขากลับมาเนี่ยด้วยเจตนาที่ว่าเขาอยากจะช่วย
อืม
วัดนี้อีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าทำไมอยากช่วยเหมือนกัน
อืม
รู้สึกผูกพัน
ครับ
พอกลับมาปุ๊บถูกชวนเนี่ยถึงแม้ว่าสิ่งที่ตัวเขาเองปฏิเสธมาตลอดก็คือการทำเวทมนต์คุณไสยหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันสิ่งที่มันไม่ใช่
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันเป็นสิ่งที่ต้องช่วยเหลือคนกลุ่มเนี้ยเขาก็ทำ
อืม ครับ
มันก็เลยเหมือนเป็นจังหวะที่ว่าอืมไป
อืม
ก็คือไปแหละคือจริงๆเขาไม่รู้ตัวว่าเขาหลงรักเดียอยู่ตอนนั้นแต่แค่ใช่ครับ
อืม ครับ อืม อ่า
เขาให้ความสนใจอะแต่เขาไม่รู้ตัวเขาก็แค่เขารู้สึกว่าเขาอยากทำอะไรเขาก็จะทำแหละ
อ่า เออ
ถ้ามันไม่ได้อยู่นอกเหนือจากเขาเชื่อว่าเขาแบบ control ตัวเองได้ไง
ครับครับ
เพราะว่า self เขาอะ
อืม
ที่ทำลายตัวเขาเองอะไรเงี้ย
ครับเห็นมีมต่างๆที่เขาทำ
ครับ
เออชอบอะไร
<laughs> ผมว่าอันแรกนะที่มัน touch เราก็คือผมไม่รู้มาจากไหนสื่อไหนอะไรเงี้ยบทปุ๊บเป็นพระปั๊บอันเนี้ยผมว่ามันชัดเจน
อืม เออเออ
ใช่
ไม่หมายใช่ไหมมีมที่เขาบอกว่าตอนที่ปั๊บโปเตโต้ดังแอลลี่ยังไม่เกิดอะไรเงี้ย
<laughs> มันก็มันก็ไม่ได้มายแต่ผมว่ามันก็แปลกดีเพราะจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันในแวดวงกันเองก่อนที่มันจะทำงานแล้ว
อ่า อ่า
เวลาไปนั่งฟังอ่าเจมกับพัชระนะเขาก็นั่งคุยกันว่าเนี่ยเขาแบบห่างกับแอลลี่ตั้งเยอะเราก็นั่งเท้าคางแบบละกูละละกูละคือแบบเขาหันมาแล้วก็หัวเราะคือคือมันเป็นมันเป็น
พี่เออพี่เออ
topic ที่เราก็ขำขันกันอยู่แล้วครับไม่ไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสครับ
เออเออเออ แล้วน้องแอลลี่น่ารักมาก
น่ารักครับ
innocent น่ารักจริงๆ
น่ารักมากๆครับน่ารักมาก
อืมเป็นเด็กที่พ่อแม่เลี้ยงดูมาดีมาก
ๆแล้วเขาก็ตั้งใจแบบทำงานมากหรือเรื่องนี้ผมผมโชคดีที่ได้อยู่ในวายของคนที่ที่ทุกคนแบบมีความตั้งอกตั้งใจอ่ะ
เออ เออ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับไม่ว่าจะเป็นพี่แจ็คเองทีมงานเบื้องหลังตากล้องทุกคนคือแบบ
ครับ ครับ
ดีมากเลยครับเป็นบรรยากาศทำงานที่ที่ผมมีความสุขมาก
อืม หลังจากสาธุได้ on air ไปแล้วเนี่ยตอนนี้มีผู้จัดอื่นๆเริ่มติดต่อเข้ามาหรือยังไง
ยังไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มี
ไม่มีเลย
เออ
ยังไม่มีครับ
เพราะว่า
ผมก็รอให้สาธุเนี่ยได้ไปต่อผมจะได้อยู่กับเขาไปไปเล่นได้อีก
นั่นก็คือคำถามต่อไปว่าซีซั่นสองเพราะมันจบมันจบแบบ
<laughs> โอ้ย ยังไม่รู้
มันต้องมีซีซั่นสองอ่ะปั๊บ
ผมยังไม่รู้เลยครับ
เขาไม่บอกเลยเหรอ
เขาก็ <laughs> ก็บอกว่าก็ช่วยกันกด double thumb ในในนั้นนะอะไรเงี้ยก็จะได้แบบเป็นแบบ report เป็นค่า
อ๋ออ๋อเหรออันนี้อันนี้ต้องแนะนำหน่อยเพราะว่าบางทีคนดู
ใช่อย่าลืม
Netflix ไม่ได้ไม่กด
ใช่ครับ ก็คือในสมมติเราเข้าไปดูใน
ต้องทำไงต้องทำไงบ้าง
Netflix ใช่ไหมครับ
เออ
แล้วตรงนั้นก็จะมีกดชอบกดหัวใจกดอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีปุ่มหนึ่งที่ให้กดแบบ double thumb
double thumb อ่า
เป็นแบบนิ้วโป้งแบบชูแบบสองอันเงี้ยครับ
อ่าอ่าให้กดตรงนั้น
กดตรงนั้น
เออเออ
มันก็จะแบบเหมือนเป็นแบบเหมือนการส่งหัวใจไปถึงเบื้องบน
อ่า อ่า
founder ผู้ลงทุนว่าเฮ้ยเออโอเคนะโอเคอยู่
อ่าอ่า อ่าก็ก็ก็แนะนำใครที่ดูแล้วก็กลับไปกด
ใช่
double thumb ได้ใหม่
ใช่ครับใช่
นะครับไม่ต้องไม่ต้องดูใหม่ไปกดเถอะนะครับเพื่อน้องๆผมจะได้มีงานต่อไป
ครับ อ่าครับ
กันอีกนะครับอันนี้ก็คือแทนพีทแทนแอลลี่แทนทุกคนเลยนะครับจะได้มีงานต่อเป็นซีซั่นสองนะครับเจมส์ด้วยนะครับ
ครับ ลี่ แทนภูมิกับแทนเจมี่เจมส์ใช่ครับ ครับ
พี่มักจะถามแขกบางครั้งเกี่ยวกับเรื่องของอดีต
ครับ
ที่เขาเจอที่ผ่านมาและพี่ก็ทราบมาว่าปั๊บก็เคยพูดว่ารู้สึกว่าลิ้นชักอดีตเนี่ยการถูกเปิดออกมาพูดบ่อยบางทีมันก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อจิตใจของเราพี่ชอบคำว่าลิ้นชักอดีต
อืมครับ
เพราะพี่ไม่เคยได้ยินมาก่อนคำนี้
ฮะอะไรครับ <laughs>
จริงๆจริงๆลิ้นชักอดีตเนี่ยเพราะคนไม่ได้ใช้บ่อยไงเออ
ครับ อ๋อครับ
ก็อยากถามว่าในลิ้นชักอดีตของคุณเนี่ยถ้าเปิดออกมาคุณยังเห็นสิ่งของในนั้นอยู่ไหมถ้าวันนี้ถ้าวันนี้เปิดออกมา
เห็นนะ เห็นครับเห็น
อืม
คือผมว่าไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่เคยลืมอะไรหรอก
อืม
สมองมัน memory ทุกอย่างไว้หมดแหละ
อืม
ไอ้คำว่าลืมมันเป็นแค่เราแบบนึกไม่ออก
อืม
แต่จริงๆมันมันถูกฝังอยู่ไป อยู่ถูกฝังอยู่กับตัวเราอยู่แล้วและยิ่งเราแบบช่วงเวลาที่เราแบบนิ่งมากๆหรือเวลาเรา สงบกับตัวเองมากๆอะไรเงี้ยครับบางทีมันก็จะมีเรื่องบางเรื่องที่มันแบบเฮ้ยเออว่ะเราจำได้ว่ามันมีแบบนี้ไอ้ลิ้นชักที่ผมหมายถึงอะมันหมายถึงว่าบางเรื่องเราแบบสมองเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่มันถูกเก็บเข้าไปแหละ
อืม
ในเก๊ะอาจจะไม่ได้เป็นระเบียบบางเก๊ะอาจจะเป็นระเบียบพอเปิดออกมาดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหนี่มันสกปรกมากเลย
อืม
ทำไมมันมีลิ้นชักที่มันเป็นความรู้สึกแบบนี้อยู่เยอะจังอะไรเงี้ยบางทีเรื่องที่ผ่านมามันก็ด้วยความที่เราใช้ชีวิตแบบผมเป็นคนไม่ได้มีระบบไม่ได้
อืม
set up ตัวเองครับว่าตื่นขึ้นมามีระบบกี่โมงทำอะไร ต้องทำอะไรเขียนกระดานคือเป็นคนแบบระบบน้อยมาก
อืม
ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นหลายๆความรู้สึกที่บางทีเราผ่านไปแล้วเหมือนเราใช้ชีวิตผ่านไปแล้วกลับมาดูบางที
อืม
มันก็เละเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ ทางกับเพื่อนเองหรือว่าเรื่องของตัวเองความรู้สึกตัวเองที่ไม่เคยแบบเข้าไปจัดการอะไรเงี้ยมีช่วงเวลาหนึ่งเวลาแบบโดนถามคำถามนี้เราก็คือเราไม่อยู่ดีๆเราก็ไม่ได้นึกนะพี่อยู่ดีเราจะไปนึกว่าเมื่อก่อนเราเคยทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันก็มันก็น้อยอะไรเงี้ยแต่เวลาโดนถามมันก็เหมือนมันแบบ
อืม อืม
ย้อนกลับไป ก็จะไปเห็นอะไรเงี้ย
ภรรยาคุณแต่งงานกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ถ้าแต่งงานก็เกือบสี่ปีแล้วครับครับ
เออ มันยังไม่มีโครงการสอง
โครงการสอง
โครงการที่ไปต่อให้มันขยายใหญ่มากขึ้น
<laughs> ไม่ได้ไป กำหนดกฎเกณฑ์เลยครับ
เหรอครับ
ใช่ครับก็คือโอเครู้สึกว่าโอเคก็โอเคแต่ไม่ได้ไม่ได้แบบคิดว่าจะต้องแบบหนึ่งสองเลยอะไรเงี้ย
เออคือไม่ได้ไม่ได้วางแผนกัน
ไม่ได้วางเลยครับ
มาก็มา
มาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไร
ก็วันนี้ก็มีความ ไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรครับ
เออ
ตอนนี้มันก็ happy ดี
เออ
อะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออเราก็ happy ดีนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีบางจังหวะเหมือนกันที่แบบ โอ้เด็กมันก็น่ารักดีเนาะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไปแบบขีดเส้นขนาดนั้นนะครับ
เออ ใครจะไปเชื่อนะว่าเพจของ Potato เนี่ยซึ่งน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเพลงกลับกลายเป็นเพจที่ ใบ้หวยซะเยอะ
ครับ
มากแล้วก็ถูกหลายงวดด้วยอาจจะพลาดสองสามงวดที่ผ่านมาแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมมันมันมันกลายเป็นเพจ
เฮ้ย ผมไม่รู้เหมือนกันเอา
เพจตัวเลขขึ้นมาไปให้ไปติดตามเพจ Potato นะครับเพราะว่าถูกถูกเยอะพอสมควร
ด้วยความที่แอดแอดมินเขาเป็นคนที่มีความรู้เยอะคือแอดมินเป็นคนสนุก
เล่าสิ อืม
คือคุยกับแอดมินแล้วก็คุยกับทุกคนอยู่แล้วว่าเราอยากให้เพจ Potato เนี่ยนานแล้วนะครับก่อนที่มันจะมาถึงจุดเนี้ย
อืม
เขามีชีวิตเป็นมนุษย์คนหนึ่งจริงๆมากกว่าที่จะเป็นเพจเฉยๆที่เหมือนคอยโปรโมทงานเฉยๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแล้วคนที่เล่นเนี่ยเขาก็เขาก็มีความรักแล้วก็สนุกกับการที่เขาได้แบบ
เออ อืม อืม
communicate
ครับ
แล้วบวกกับว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้เยอะเรื่องเกม
อืม
เรื่องกีฬาเรื่องแฟชั่น
อืม
เรื่องก็จะเป็น geek หลายๆเรื่องอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วไม่รู้ว่ามาตกกระไดพลอยโจรยังไง มาเจอเรื่องเลขผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่ผมว่ารู้ทีหลังด้วยนะ
เออ
ว่าเพราะว่ามีคนมาบอกว่าแบบเอ้ยเขาสนุกกันกับเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ย
เออ
เอามองเป็นเรื่องสนุกดีกว่าพี่ลองเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเฮฮาขำขันเหมือนที่แบบเนี้ยเหมือนที่เวลาแซวพระดลแซวผมอะไรเงี้ยเราผมว่ามันก็เป็นเรื่องสนุกแหละไอ้เรื่องถูกต้องถูกได้ถูกใจหรือถูกถูกตัวถูกเบอร์เนี่ยมันก็แค่เป็นเรื่องบุคคล
เออ อืม อ่า เออ เออ ก็ต้องขอขอบคุณแก้วที่คุณส่งมาให้พี่
เฮ้ยโอ้โหอยู่นี่ครับ
นี่ ที่แก้วที่คุณส่งมาให้พี่เนี่ยตอนแรกมันก็ตั้งอยู่บนโต๊ะ
ครับ
พี่ใช่ไหม แล้วพี่ก็ พี่ก็
โอ้ยโอ้โห
พี่ก็พี่ก็ถามพี่ก็ถามพี่โอ๊ตว่าอะไรอ่ะ เขาอ๋อปั๊บเอามาให้ฮะปั๊บเอาแก้วนี้มาให้ทำไมเขาบอกอ๋อเขาทำแก้ว
ครับ ครับ
ฮะปั๊บทำแก้ว
จันปอง
ก็เลยก็เลยไม่รู้ที่มาที่ไปพี่ก็เลยโพสต์ออกมาแล้วพี่ก็ขอบคุณคุณใช่ไหม
มันคืออะไรใช่ไหมครับ ครับครับ
ด้วยความงง
ครับ
ว่ามันยังไงนะเพราะมันมาแต่แก้ว
ครับ
มันไม่มีข้อความมันไม่มี
มันไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยมีแต่แก้ว พี่ก็เลยจะมาถามคุณในรายการเลยแหละ
โอ้โห
ว่า แก้วนี้คืออะไร
ขอบคุณมากเลยครับ ผมเป็นคนอ่า marketing ตัวเองไม่ได้เรื่องเลยครับ แก้วมันคือแบรนด์ <laughs> ที่ผมแบบช่วงประมาณปีสองปีที่แล้วผมตั้งใจลองทำแบรนด์ที่ชื่อว่า A Brother อยู่
อืม
A Brother ครับ
A brother
มันก็คือแบบ Another กับ Brother รวมกัน
อืม
จริงๆก็จะทำเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าแหละครับ แฟชั่นวันนี้ก็ใส่มา
อืม
ใส่เสื้อเสื้อคลุมมาจริงๆปล่อยไปล็อตนึงแล้ว
ครับ อ๋อ นี่โลโก้เป็นตัวนี้
ใช่ครับ
อ่า
ก็เอ่อ inspire มันมาจากผมเป็นคนชอบจริงๆก็ชอบแต่งตัว
เออ
แต่ไม่ได้เป็นคนแต่งตัวแบบฉูดฉาดแต่เราเป็นคนชอบแต่งตัว
อืม
เราจะเลือกแบบไซส์ประมาณนี้
อืม
ทรงประมาณนี้แต่ขอเรียบๆ
อืม ครับ
ก็เลยแล้วมันหาเสื้อผ้าที่มันเป็นไซส์เรายาก
อืม
ก็เลยโอเคงั้นเราทำเสื้อผ้ากันเองดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยทำเสื้อผ้ากัน
เออ
มีกางเกงบ้างมีอันนี้ลองลองมาทำแก้วดู
เออ
ปกติคือไลฟ์สไตล์เป็นคนชอบกาแฟ
ครับ
อยู่แล้ว แล้วก็น้องชายก็เปิดร้านกาแฟอีก
อืม ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นพี่ปั๊บขอทำแก้วกาแฟได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเดี๋ยวเอาไปฝากไว้ที่ร้านน้อง <laughs> ก็เลยเงี้ยก็ทำสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ เออ
แล้วมันก็น่ารักดีอะไรครับก็เลยแบบส่งมาให้
ครับ แล้วขายออนไลน์ทางไหนครับ
ปกติก็จะขายกับทางคานิวาลนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าอย่างอย่างของแก้วเนี่ย
ครับ
ก็คือในเพจ A Brother ครับเขาไปดูที่เพจได้เลยครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้น detail รายละเอียดให้
ครับ
นะครับ
อ๋อจะเสื้อผ้าเดี๋ยวจะออกคอลเลกชันต่อไปเร็วๆนี้ด้วยนะครับ
อ่าร้านอันนี้ต้องติดตามที่ไหนครับ
ฝาก ฝากฝากติดตามด้วยครับที่ A Brother เนี่ยแหละครับ
ที่ A Brother นะครับเดี๋ยวจะขึ้น
ใช่ครับ
detail ให้นะครับ
ครับ
ใต้จอในขณะนี้ วู้ดดี้คิดว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์ในช่วงไตรมาสสองเลยนะครับ กับพระปั๊บ เข้าไปดูกันนะครับ สาธุหรือว่า The Believers ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใน Netflix นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสองตำด้วยนะพอดูเสร็จจะได้มีซีซั่นสองต่อไป
เฮ้